สวัสดีพี่น้องกันเมื่อชมูชมก้นมันนี่กับมอฟมอกัน้องสนใจคือเก่ามันนี่มีปู่บอกว่ามีเอฟซีเนาะเชิเบิร์กบานน้องสนใจเนาะพี่น้องบ้านเฮือนเบิร์เฮือนเนาะพี่น้องเฮือนน้อนใจเนาะเราเชิเบิร์เนาะน้อนใจก็จะถ่ายเนาะนอนใจเนาะไปคือตัวผสมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเบิร์กบานน้อนใจเลยไปบอกมันเตะเก่ากับเตะเก่ากับตอนนี้นะมันแตกต่างในไรพี่น้องบ้านน้อนใจเฮือนนี่แหละโมเมนต์บานเฮือนน้อนใจอยู่ไปเดี๋ยวลงก่อนพี่น้อง พี่น้องบานนองเนนองสนใจพี่น้องแต่ก่อนนะไม่เหอนน้อยๆนะพี่น้องเลยตอนนี้นะมีผู้ใหญ่ใจดีเห็นให้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นห้องนองใบเนาะเขาบอกนะนั่นนะบอนั่นก็นอกสนใจแม่แลละก็ทอบิดนอนพี่น้องแต่ก่อนมันต่างแห่งอีไรกับแต่ตอนนี้พี่น้องบ้านนอสนใจเือนนี่แหละพี่น้องแต่ก่อนบานนองใจน้อยพี่น้องแต่ตอนนี้ขยายแล้วพี่น้องอันนี้ก็เป็นเืินครัวพี่น้องอันนั้นเป็น เป็นห้องน้องใบพี่น้องเลยคันบะหมี่เสารอยในวันนี้คันเสารอยไปได้สวยน้อมสใจกะน้อมใจกะบะหมี่บ้านบะหมี่เฮือนน้องพี่น้องเนาะแต่แรกๆกะเฮากับไปหาหนูไมกทบน้องน้องแม่แหละกะพอดีซสารอยไปเห็นข้าน้องพี่น้องกะก็เลยซื้อเรือน้อมสนใจแหละก็แม่แหละกัน้อมใจจึงมีวันนี้พี่น้องจึงมีเฮือนเฮือนครัวแหละกัห้องน้องใบแหละก็เฮือนน้องจำได้อยู่แหละกัทางรถที่นํำพี่น้องเลย นใจก็ต้องขอบใจชาวลอยเรไรพี่น้องและกับผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกทานชาวลอยกับน้องน้องสมใจขอขอบใจชาวลอยอีกครั้งพี่น้องขอให้ชาวลอยอย่ดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บใหญ่ได้ความไข้ยใหญ่มีขอบครัชาวลอยพัฒนาชิ่งไดขอให้ได้ชิงนั้นสาธุและกับผู้ใหญ่ใจดีน้าเด้อกอให้จเจริญเจริญอีกไม่กี่วันพี่น้องโรงเรียนน้องสมใจก็จะเปิดและโรงเรียนทีเมืองพีนพี่น้อง พี่น้องอีกไม่กี่วันนี้เขาก็จะเปิดโรงเรียนพี่น้องเอ้ยน้อมใจกอยู่เมืองพีนพวกนั้น้อมใจโรงเรียนเนาะนอนอใจเย็ยนพี่น้อง ตอนนี้ห้องน้ำก็มีพี่น้องคนอยากจะดีบนเมตตาและเกตฉอยน้อมใจนะห้องน้ำน,น,นะน้อมใจหลับนอนนะพี่น้องเพื่อนน้อมใจแต่นั่นไรเพื่อนเกา่าพี่น้องอันนี้เพื่อนไม่กับเพื่อนตัวพี่น้องอันนี้เป็นเพื่อนลังเกา่าน้อมใจเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะเห็นบนนาเลย อ,อันนี้เขาซ่อม้วเดี๋ยวพี่น้องเขาซ่อมแล้ว a a ลเขาใส่อันนี้ใหม่พี่น้องตัวนี้แหละของเก่าพี่น้องนี่เหลงอันนี้ใหม่เลวพี่น้องนี่เห็นเขาเอาใหม่ไมหนีบใจอันนี้ตอนนี้นะมันแตกกลางกระตืกอนเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็ผู้เห็นนาะพี่น้องเพือนใจตะกอนหลังน้อยๆพี่น้องแหละกาอันนี้นะอันนั้นไม่ไผ่นะมันมดแตกมาแล้วเนาะพี่น้องตัวนี้เนี่ยเซ้อมแซมมาแล้วพี่น้องเป็นเพื่อนแบบ ดีดีพี่น้องยำปนกับยำนาวกับบุรีนาวปนได้พี่น้องเนาะนั่งก็เป็นเฮือนควงน้องสนใจพี่น้องนั่งพี่น้องตอนนั้นนะประตูคว้างนั่เนาะพี่น้องเนาะประตูนะตอนนี้เขาใหญ่มาทางพี่แล้วพี่น้องคือน้อมใจอ่ะแันใหญ่อยู่พี่น้องใหญ่หน่อยนึงพี่น้องแต่ก่อนนั่นเล็กพี่น้อง ตอนที่นอนใจยังบมีเฮือนนะบ่มีแบบสะลอยยังบ่ได้เจอทำปะขูดเหล็กเลยพี่น้องแบบบ่กคือเฮือนคนเลยพี่น้องคือเฮือนแบบเฮือนอะไรพี่น้องคือเฮือนแบบเฮือนเขาเอาเบ้เอายังใส่พี่น้องตอนนั้นกับเฮือนเฮือนแม่เถานอนสนใจเนาะนองใจแม่นองใจพญาตาคเราด้านน้องแม่นอนใจปะเนาะปะกับกับพ่อนอนสนใจก็เลยไปอยู่บันบันบันแม่เถาเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเพื ujemy, ่อนเลยเฮือนน้องสนใจตอนนั้นตอนนั่นแหละบ้านแม่เถาตอนนี้แม่เถากับยายอยู่พี่เนาะแหละตอนน้องสนใจกลับมายายมาพี่แล้วก็มีพุทเจดีเมตตาแลละก็สร้างบ้านให้น้องใจสร้างเพื่อนรังใหญ่แบบนี้พี่น้องน้องใจถือว่ามีถือว่าดีใจร้ายพี่น้องที่มีเพื่อนแบบเขาเนาะแต่ก่อนก็ว่าคือเพื่อนค้นพี่น้องน้องใจก็ขอบใจพุทธเจดีและก็เอฟซีและก็ซาลอยเบาใจ ทุกทุกผ่านเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องน้อนใจก็ต้องขอบใจหลายๆพี่น้องที่มีตาน้อนใจสร้างเฮือนแล้วก็สร้างเฮือนครัวสร้างน้ำนะก็กน้ำสร้างห้องน้ำพี่น้องน้อนใจก็ต้องขอบใจหลายๆพี่น้องและมีผู้ใหญ่จะเบิ่งเฮือนน้อนใจกับเบิ่งเดียวจะถ่ายให้ดู้พี่น้องด้วยนะพี่น้องอ่ะพี่น้องสิ นอนใจกะจะตายให้พี่น้องเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนอนใจก็ตัวกินข้าวคนพี่น้องเอ้ยเอาเอ้ยเดี๋ยวชิปปี้คลิปมืดๆก่อนพี่น้องมาเหินขนไก่พี่น้องกับปนันประมาณนี้เลยพี่น้องขาบุญกับเือนครัวและพี่น้องมันเป็นครัวน้องใบพี่น้องในห้องกินข้าวนะหางสำหรับคลิปนอนใจ เบิ่งเฮือนกับขอลาไปก่อนแน่นอนใจขอตัวกินข้าวกินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้าบ่อยากเอามือดียวกับเดี๋เจอคิปนาน้องเย